สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะก็ อยู่กับขุนช้างขุนแผน ตอนที่2ห่างหายจากการ ซีรีส์นี้ไปนานมาก ตอนนี้ชื่อว่าขุนช้างขุนแผนพ่อตายครับเป็นตอนที่แบบดราม่าแต่ยังดราม่าที่สุดไม่ที่สุดในเรื่องนะ สำหรับวันนี้ก็ไปดูกันเลยครับ โทษโทษอ้าวโอ้ตาย ตายตาย เรื่องในมีอยู่ว่าพระพันวษานะครับ อยากที่จะล่าควาย อันนี้คือพระพันวษายังจำได้ไหมเนี่ย พระพันวษาอยากล่าควาย ก็เลยให้พ่อของขุนแผนนั่นแหละ ไม่ใช่ขุนแผนนี่ยังเป็นพายแก้วอยู่โทษ ก็เลยให้ขุนไกรพลพ่ายนะฮะ แบบมันก็จะอยู่ในกรงควายก็จะอยู่ในกรงนะสมัยก่อนนะจะล่าควายแล้วก็อันนี้สมมติสีแดงอันนี้คือพระพันวษา แล้วก็จะให้เข้าไปล่าควายทีละตัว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 ในนั้น แต่ผลเนี่ยก็คือควายเนี่ยมันดุมากขุนไกรพลพ่ายเนี่ยก็เลยต้องไปฆ่าควายจนเกือบหมดเลยครับเหลือแค่ 2-3 ตัว ที่หนีเข้าป่าไปได้ครับ พอพระพันวษามาก็แบบมันก็ไม่มีควายเหลือไงก็เลยแบบโกรธแล้วก็แบบโหฉันมาล่าควายแล้วฉันมาล่าอะไรล่าของเปล่าเหรอ เนาะ ก็เลย สั่งประหารขุนไกรพลพ่าย ขุนไกรพลพ่ายเนี่ยนะก็ แอบบอกกับเพื่อนนะคะว่าเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคือการที่คนในพระราชสำนักเนี่ยจะโดนประหารนะ ลูกเมียจะต้องถูกยึดเป็นของ ราชสำนักด้วยใช่ ขุนแกพลพ่ายเนี่ยก็เลยบอกเพื่อนนี่ไปบอกลูกกับเมียให้หน่อยแบบ เฮ้ยเราจะโดนประหารแล้วนะเดี๋ยวจะโดนรีบเป็นไม้หลวงแล้วนะ ไปกระซิบบอก กับนางศรีประจันใช่ปะ ทำถูกใช่ไหมนางศรีประจัน บอกว่าแบบเอ้ยอิสตายไปแล้วตายไปแล้วถ้าไม่เหลือแล้ว ไม่อยู่แล้วอิสตายไปแล้ว พายแก้วตอนนั้นอายุได้แค่ประมาณ5 ขวบเอง คิดดู ส่วนบ้านของเจ้าช้างขุนไกรพลพ่ายไม่ใช่ขุนไกรพลพ่ายโทษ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  อ้าวเฮ้ย เนี่ย พ่อของขุนช้างนะฮะก็โดนโจรบุกบ้านถูกฆ่าตายไปอีกคน โจรแบบหัวหน้าโจรก็แบบ บอกให้แบบก็ใช้สองคนนี้แบบแล้วก็เดินเข้าป่าไปแล้วก็ใช้ให้รำไม่รู้ โจเนี่ยบอกว่าเฮ้ยช้างนี่ก็รำดีนะแต่เนี่ยผู้หญิงนี่แก่ไปหน่อยแล้วก็แข็งไปหน่อยนี่แข็งกว่าหินนะ ส่วนพ่อของนางพิมพ์ก็ป่วยตาย <laughs> ตาย ตุยเย่วอตาลาเบ้ไปอีกคน สรุปก็คือตอนนี้ทุกคนในเรื่องพ่อตายอย่างพร้อมเพรียงหมดเลย หมดเลยจริงๆ ก็คือตอนนี้ก็หมดเลยหมดหายหมดเลย บทส่งท้ายครับบทส่งท้ายวันนี้มีบทส่งท้ายด้วยบทส่งท้ายเนี่ยก็คือนางศรีประจันเนี่ยให้ พลายแก้วเนี่ยไปบวชกลายเป็นเณรแก้วครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วครับ สำหรับใครนะฮะที่ชื่นชอบซีรีส์นี้ มากๆก็สามารถทำให้ เรียกว่าไงล่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปให้คนอื่นดูได้เนาะแล้วก็จะได้การแจ้งเตือนเนาะเป็นกดกระดิ่งด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปดูช่องทางติดต่อกันต่อได้เลยนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
สำหรับนะฮะใครนะฮะที่ชอบเนาะคลิปของผมเนี่ยนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะสำหรับวันนี้เนาะก็ติดตามผมนะฮะได้ทั้งหมด2ช่องทางนะฮะ JF Model กับช่องเป็นทาง Facebook นะฮะ ณัฐชนะพงษ์อุบลวานนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ อย่างบอกเลยเดี๋ยวมีของเด็ดอีกไหนขอถามก่อนมีใครคิดถึงซีรีส์ขุนช้างขุนแผนกันบ้างช่วงนี้ผมอาจจะได้ทำถี่ขึ้นนิดนึงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวใกล้ปิดเทอมแล้ว สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวมีของเด็ดอีกบอกเลย คลิปยังไม่จบเดี๋ยวรอดูต่อได้เลย สำหรับคลิปก็จบแล้วนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็บอกเลยว่าผมตั้งใจทำทุกคลิปจริงๆนะคือตั้งแต่แบบเริ่มทำคลิปแรกๆก็ผมก็จะทำสไลด์แคนวายังไม่รู้เรื่องปกอะไรเลยก็เปลี่ยนปกไปเรื่อยๆหลังๆมาก็เริ่มรู้เรื่องปกแล้วตอนนั้นก็ใช้เป็นแอปกิโลโนตวาดเป็นโน้ตวาดเป็นตัวการ์ตูน แล้วก็เริ่มวาดปกเองจากแอป ibis Pen สำหรับทุกคนนะคะที่เห็นว่าผมมาทำอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งใจทำจริงๆสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามผมไปยาวๆนานๆเลยก็สแกน QR Code ข้างล่างนี้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วสั้นๆบ๊ายบายสวัสดีครับ